ในการเสริมโชคเสริมลาภแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการประกอบอาชีพทำการทำงาน การเจรจาธุรกิจ การคุยเป็นมนุษยสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ได้จิตได้ใจได้เงินได้ทองง่ายๆนั้นนะต้องมีสิริมงคล สิริมงคลคือนอกจาก รูปร่างหน้าตาที่พูดภายนอกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ยนะแสดงออกสิ่งที่เราเนี่ยนะตั้งใจมุ่งหวังในการที่จะคุยเจรจาแล้วสำเร็จนั้นนะมันจะต้องมีสิริมงคลน่ะที่มาประกอบกันแล้วเนี่ยลงตัว การที่อาจารย์น่ะใช้ อัญมณีทั้งเก้าสีเก้าแบบ มาใส่ไว้ในวัตถุมงคลที่เป็นถุงทอง แล้วก็ปลุกเสกให้เรียกทรัพย์ให้มีเมตตามหานิยม นับว่าเป็นวัตถุมงคลที่ครบเครื่องในหนึ่งเดียว ถุงทองมณีนพเก้าหน้าตาแบบนี้นะจิ๋วๆเล็กๆแบบนี้นะ ห้อยคอนะหรือพกติดตัวหรือวางไว้ในที่เก็บเงินนะจะเป็นสิ่งที่เรียกทรัพย์รับโชคเวลาจะพูดคุยเวลาจะเจอกับคนให้ได้เงินได้ทองให้ค้าขายให้ธุรกิจสำเร็จนะให้เราพกพาถุงทองมณีนพเก้าเอาไว้ถุงทองมณีนพเก้านี้จะประกอบด้วยอัญมณีเก้าสีเก้าแบบนพะนะแปลว่าเก้า นะ ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราอ่ะมีความ เคล็ดใช่ไหมมีเคล็ดที่เสริมสิริมงคลแล้วก็จะมีความก้าวหน้าแล้วก็จะมีการเรียกทรัพย์รับโชคนะเข้ามาตลอดวันดังนั้นใครที่อยากจะมีวัตถุมงคลสักหนึ่งชิ้น ที่ครอบคลุมทั้งหมดเลยทั้งเมตตามหานิยมทั้งเรียกทรัพย์ทั้งรับโชคแล้วเน้นๆสำหรับการมียอดขายแบบปังๆนะอาจารย์แนะนำให้พกถุงทองมณีนพเก้าแบบนี้เอาไว้ใกล้ๆตัว พกไว้ลักษณะห้อยคอก็ได้หรือว่าวางไว้ในที่ที่เราเก็บเงินเช่นในกระเป๋าเงินในแคชเชียร์ในบางคนบอกว่าค้าขายออนไลน์ก็เอาวางไว้ตรงใกล้ๆกับอุปกรณ์ที่เราจะค้าขายหรือใกล้ๆกับสินค้าของเราเช้ามาเนี่ยเอาไม้ฐานจิต เอาไม้ฐานจิตแล้ว อาราธนาคาถาที่ชื่อว่าณชาลิติให้เงินทองไหลมาเทมาไม่รู้จักหมดจากสิ้นอานุภาพของถุงทองนพเก้าคือเวลาที่เงินจะหมดจะหมดน่ะจะมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนน้ำซึมบ่อทรายดังนั้นใครที่มีโอกาสได้ครอบครองนะสามารถจับจองได้จำนวนจำกัดก็ตอนนี้ใกล้หมดลงแล้วเราศิษย์มหามนตราเนี่ยถ้าเข้ามาดูข้างในใกล้ๆเราจะเห็นว่าข้างในนี้จะมีอัญมณีอยู่ทั้งหมดเก้าเม็ดแล้วก็ประกอบด้วยถุงทองซึ่งซึ่งมีลักษณะของความสวยงามนะแล้วก็บันดาลทรัพย์แล้วก็มีสิริมงคลครบถ้วนอย่างที่อาจารย์พูดไปแล้วดังนั้นการปลุกเสกในฤกษ์ที่ดีนับแรมปีและองค์ประกอบของนพเก้าทั้งเก้าเม็ดองค์ประกอบของถุงทองคาถาที่ใช้ในการเรียกทรัพย์ให้ผู้ที่ครอบครองนั้นมีเงินทองไหลมาเทมา ดั่งคำที่อาจารย์ให้พรอยู่บ่อยๆว่าขอให้เป็นเศรษฐีมีกินไม่รู้จักหมดจากสิ้นมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองถุงทองมณีนพเก้าถุงนี้ขอให้ได้มีสิทธิ์มาครอบครองกัน